ปมร้อนอย่างคุกทิพย์นักโทษเทวดาชั้น 14 กำลังลามเลียเผารัฐบาลลูกสาวตนเอง ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย จะเป็นปฐมบทมือจุดไฟแต่ไม่ลุกลาม ต่อมาเบอร์ใหญ่อย่างหนักอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ที่อกหักซ้ำซ้อน โดดลงมาเล่นด้วยราดน้ำมันเบนซิน ลงกองเพลิงจนลุกโชน เสมือนแสดงให้ทักษิณเห็นว่าอย่าหักกับใครก็ได้ แต่อย่ามาต่อกรกับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คนที่รู้ไส้รู้พุงทักษิณมากว่า 50 ปี แต่วันนี้ต้องมาเป็นศัตรูกัน ปมร้อนสุดที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ออกมาเปลือยกระบวนการยุติธรรม คือเรื่องที่เขาระบุเคยไปเยี่ยมทักษิณที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ 2 ครั้ง มีการติดต่อนัดหมายกันทางไลน์ก่อน โดยครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว และครั้งที่ 2 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ พร้อมระบุรายละเอียดบางเรื่องยังไม่ควรจะเปิดเผยเพราะจะติดคุกกันหมด ตั้งแต่พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ผู้บัญชาการเรือนจำ แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจจะติดคุกกันหมด และล่าสุดพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ไปออกคนดังนั่งเคลียร์ทิ้งบอมไม่หยุด ลั่นหากทักษิณจะเล่นงานเขาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็เตรียมข้อมูลเด็ดที่จะแฉ และเชื่อว่ามีการตายหมู่หลายคน ซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มีการพาดพิงไปถึงการขึ้นตำแหน่งของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ที่มีการเชื่อมโยงกับการกลับประเทศไทยของทักษิณซึ่งเรียกว่างานนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เก็บงำความลับของชายชั้น 14 เอาไว้มากมายตลอด 50 ปีที่สานสัมพันธ์กันมา ซึ่งต่อมานายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ออกมาให้ข้อมูลแบบหนังคนละม้วน ยืนยันว่ากรมราชทัณฑ์ไม่เคยอนุญาตให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ไปเยี่ยม ขณะที่เป้าสังหารอย่างทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเผย กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมพร้อมรับฟังข้อมูลเสรีพิศุทธ์ปมเข้าเยี่ยมทักษิณชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ แจ้งกรณีปปช.ทวงไฟภาพวงจรปิด เป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลตำรวจ ปัดกระทรวงยุติธรรมไม่มีอำนาจไปติดกล้องวงจรปิดในหน่วยอื่น ทางทนายอั๋นบุรีรัมย์นักร้องเรียนดาวรุ่งคราวนี้ บุกยื่นหนังสือถึงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เพื่อตรวจสอบกรณีดังกล่าว พร้อมระบุว่าเรื่องนี้กระทบและสร้างความเสียหายกับกระบวนการยุติธรรม ซึ่งกระทรวงยุติธรรมต้องพิสูจน์ทราบว่าที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์พูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ถ้าเป็นจริงแล้วก็อยากให้เอาผิดกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง เพื่อรักษามาตรฐานกฎหมาย แต่ถ้าพิสูจน์ทราบแล้วเป็นเท็จพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ต้องรับโทษและถูกดำเนินคดี ขณะที่นายชูชาติศรีแสง อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะศาลฎีกาโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า เรื่องนี้ถ้าคณะกรรมการปปช.รีบดำเนินการไต่สวนไปตามอำนาจหน้าที่ ไม่แกล้งปล่อยปละละเลย จนคดีขาดอายุความอีกไม่นานคงจะได้เห็นบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นับ10คน ที่ยอมเสี่ยงกระทำการฝ่าฝืนกฎหมาย เพื่อช่วยเหลือนายทักษิณให้ไม่ต้องถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำแต่กลุ่มบุคคลเหล่านี้คงต้องเข้าไปกินอยู่นอนหลับในเรือนจำแทนทักษิณแน่นอน ทางด้านนายจตุพรพรหมพันธ์ Facebook Live กระทุ้งให้องค์กรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบหาความจริงของนักโทษทักษิณ โดยปปช.ขอภาพถ่ายกว่า 2,000 รูป แต่กรมราชทัณฑ์ยังไม่ไปส่งให้ รวมทั้งภาพกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งข่าวว่าไม่ได้เสียจริง แต่มีบางคนทำท่าให้เสีย ปปช.ต้องใช้หมายบังคับไปยังโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งแพทย์ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆอยู่แล้ว เพราะมีคนได้ประโยชน์เพียงไม่กี่คน บางคนถึงกับบ่นกับตำรวจผู้ใหญ่ว่าอยากลาออกเต็มที ไม่สามารถแบกรับความกดดันนี้ได้ อย่างไรก็ตามจากข้อมูลพบว่า บุคคลที่อาจจะได้รับผลกระทบจากกรณีทักษิณชั้น 14 ประกอบด้วย 6 รายคือ 1. อธิบดีกรมราชทัณฑ์ 2. ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร 3. ผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ 4. ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจ 5. อดีตนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ที่ปัจจุบัน up level ตำแหน่งใหญ่ขึ้นไปแล้ว ต้องติดตามว่าสุดท้ายจะมีใครต้องวิบากกรรมกันบ้าง